สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล คลิปนี้เป็นคลิปทำและกินค่ะทำและกิน แกงกะทิไก่ใส่วุ้นเส้นค่ะ แกงกะทิไก่ใส่วุ้นเส้น ทำและกินในคลิปเดียวกันค่ะเฮ็ดเอาใจเลยได้หนิได้ยินข่าวว่าบ้านเฮาฝนตก หาแนวมาสดหอนๆเป็นหมู่กันจ้ะ เด็กเส้นเด้ สอนเฮีย วัตถุดิบและส่วนผสมค่ะ วันนี้เจ้ยใช้ไก่นะคะ ใช้ส่วนสะโพกติดน่องค่ะ จะใช้เนื้อหมูเนื้อวัวตามชอบเลยค่ะ ผักวันนี้ใส่ฟักทอง มะเขือพวงค่ะ ใส่วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ ใช้กะทิกระป๋องค่ะ พริกแกงแดง พริกชี้ฟ้าโหระพาใบมะกรูดจ้า ไก่นี้ต้องนำไปสับก่อนนะคะ เจ้ยมักแบบว่าไก่ที่มีหนังแล้วก็มีกระดูกไหมจ๊ะ <laughs> นั่นล่ะ แล้วก็มักกินวุ้นเส้นจ้ะ อันดับแรกค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ พริกแกงแดงค่ะ ผัดรวมกันให้พริกแกงมีกลิ่นหอมและสีสวยงามนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาเติมไก่กันค่ะ ผัดกะทิกับพริกแกงแดงจนสีสวยงามและมีกลิ่นหอมนะคะ เติมไก่ลงไปค่ะ ผัดผัดคนคน รอให้ไก่สีซีดนะคะ ไม่ต้องสุกค่ะ แค่เกือบสุก แล้วค่อยจะเติมน้ำเปล่าค่ะ วันนี้ไม่ทำแบบเข้มข้นมากนะคะ ไม่ทำแบบแตกมันมากค่ะ สังเกตว่าไก่เริ่มสีซีดแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องสุก เจ้ยเติมน้ำเปล่าค่ะ พอท่วมไก่นะคะ รอน้ำเดือดจะมาปรุงรสกันค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ ใส่ซุปก้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย น้ำปลานิดๆเพิ่มกลิ่นหอมค่ะ ตุ๋นต่อ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ให้ไก่เปื่อยดีค่ะ แล้วเราค่อยจะมาเติมฟักทองนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ตุ๋นไก่ครบ สิบ นาทีนะคะ ฟักทองมะเขือพวงค่ะ วุ้นเส้นต้นสน ถ้าเวลาแกงเจ้ยจะไม่แช่น้ำก่อนนะคะ เป็นความชอบส่วนบุคคลค่ะ สังเกตว่าผักและวุ้นเส้นสุกนะคะ ค่อยมาเติมโหระพากันค่ะ อาจจะได้เติมน้ำเพิ่มนิดหน่อยนะคะ วุ้นเส้นสุกแล้ว ผักสุกแล้วค่ะ โหระพาใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าค่ะ ปิดไฟแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมสดจ้า เบยหอมห้วยห้วยพี่น้อง หอนๆพร้อมเสิร์ฟเลยจ้าพี่น้อง ร้อนๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงกะทิไก่ใส่บักอือ <laughs> ใส่วุ้นเส้นค่ะ แกงกะทิไก่ ใส่ฟักทองและวุ้นเส้นค่ะ บาย เป็นจังไหนอยากน้ำบอ พวด ใส่บักแข้งจักน้อยหนึ่ง แซ่บพี่น้องแซ่บสดหอนๆมีแห้งยาวยิว สดหอนๆมีแห้งยาวยิว เน้นแต่เส้น <laughs> เด็กเส้น ท่านใดไม่ทานฟักทองก็ใส่ ผักอย่างอื่นได้นะคะ บะเขือมันน่ะเนาะ บะแข้ง ไก่นี่บ่ค่อยเน้นดอกพี่น้อง เน้นผักกับเส้นจ้ะ แล้วก็ซดน้ำ ผู้เฉยนั่งกินของข้างกันเนี่ยเพิ่น กินบ่ปาก กินเก่งบ่ยานเนี่ยแต่กินบ่ปาก ไก่เปื่อยพอดีค่ะ อืม อืม เปื่อยพอดี จ้ะ บักอื้อ ฟักทองกับวุ้นเส้นสุกพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าวุ้นเส้นไม่แช่น้ำนะ ถ้าวุ้นเส้นแช่น้ำก็อาจจะสุกก่อนฟักทองค่ะ แต่ว่าอันนี้เจ้ไม่แช่น้ำสุกพร้อมกันเลยค่ะ แต่พร้อมกันได้ ใส่วุ้นเส้น กินแทนข้าวปุ้น กินแทนขนมจีน กินแทนข้าวสวยไปเลย กินแทนข้าวเจ้าจ้ะ ฮ้อนอยู่นี่พี่น้อง ฮ้อน วันนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ รัฐควีนสแลนด์ออสเตรเลีย อากาศคล้ายๆบ้านเฮาหั่นล่ะ จ้ะ ก็กินข้าวแล้ว มีแห้งอย่างหนึ่ง ห่อนพร้อม แห้งหอนหอนแห้งมาโซนหอนหอนตีน่ะ
เฮ็ดจั่งใดมันกินได้ กินหมดว่ะ
<laughs> แซ่บเสย อิ่ม <laughs> เจนเบิร์ดเหลือแต่เนื้อก็บักอือ เพิ่มเส้นอีกห่อหนึ่งค่ะ <laughs> เด็กเส้นเด็กเส้น เมนูเอาใจเด็กเส้นจ้า ตัวถ่าย อ่า